สมุนไพรวังพรมเจ้าของยาดมสมุนไพรไทยสัญลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ทำถึงหอมจึ้งใจสุดๆ ในงาน Amazing J Fest 2 Light the Town Up จำลองขวดยาดมสมุนไพรวังพรมขนาดยักษ์สูง 5 เมตร พร้อมจัดกิจกรรมสุดพิเศษ My วังพรมใส่รูปของคุณบนขวดยาดม เพื่อเป็นยาดมขวดเดียวในโลก
เราเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทยนำความเด่นและความดีของสมุนไพรไทยมาช่วยดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ วังพรมเรานะครับก็เลยขอสร้างยาดมยักษ์ที่เราเชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก และยังไม่มีใครเคยทำเพื่อเป็นการขอบคุณการสนับสนุนอยากมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษทั้งบริการนวดผ่อนคลายด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรวังพรมตลอด 9 วัน รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย เพื่อร่วมบริจาคไถ่ชีวิตสัตว์ สามารถร่วมกิจกรรมได้ที่งาน Amazing J Fest 2 Light the Town Up ณ บูธยาดมสมุนไพรวังพรม จุฬาซอย 5 ระหว่างวันที่ 3-11 ตุลาคมนี้